หลังจากที่ทาง Intel ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่ได้ประสบกับความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ โดยการตกเป็นรองคู่แข่งอย่างทาง Nvidia และ AMD การตัดสินใจครั้งแรกของบริษัทเทคโนโลยีนี้ในการละเลยการนำ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์มาใช้ ส่งผลให้บริษัทต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้อย่างมากในยุคที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ โดยในปัจจุบันมีแผนรายงานว่า Intel ได้ปฏิเสธโอกาสในการถือครองหุ้นจำนวนมากใน OpenAI ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกในอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์มาโดยตลอด เหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะทำให้บริษัทต้องพบกับความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ โดยเห็นได้จากราคาหุ้นที่ร่วงลงอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาดังกล่าว ตามรายงานจากทางบลูมเบิร์กเมื่อวานนี้ Intel อยู่ระหว่างการเจรจากับ OpenAI เพื่อซื้อหุ้นมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท เอ ไอ แต่อย่างไรก็ตามต